นักเรียนมีคุณภาพ เรียนดี มีความสุข โรงเรียนบ้านเสม็ดสถาปัตย์อนุสรณ์1ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2515 บ้านเลขที่ 136 หมู่ที่ 5 ตำบลร่อนทอง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 อยู่ในกลุ่มโรงเรียนสตึก 3 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด 9 คน ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 85 คน โดยมีนางสาวธัญลักษณ์ ชำนิไกรดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเสม็ดสถาปัตย์อนุสรณ์1มีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน และออกแบบการบริหาร โดยใช้รูปแบบ E&J Learning Model by SMS ในการบริหารทุกๆด้านและงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เน้นพัฒนาภารกิจหลักในการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียน ซึ่งมีจุดเน้นที่พัฒนาขั้นตอนตามคุณภาพโมเดลดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 E1 อ่านเขียนเก่ง ขั้นตอนที่ 2 E2 คิดเลขเป็น ขั้นตอนที่ 3 E3 เห็นเป้าหมาย ขั้นตอนที่ 4 J1 ใส่ใจโภชนาการ ขั้นตอนที่ 5 J2 เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ขั้นตอนที่ 6 J3 สร้างสรรค์ตัวตน โดยเน้น 1 S Safety ความปลอดภัย 2 M Mind จิตใจ 3 S Service บริการ โดยดำเนินการตามองค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ บุคลากรทุกฝ่ายของสถานศึกษาและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศเป้าประสงค์ ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาการจัดการศึกษา และวัตถุประสงค์การจัดตั้งสถานศึกษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาประกอบด้วยผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย มีการระบุองค์ประกอบตัวชี้วัดประเด็นการพิจารณาและเกณฑ์การตัดสินคุณภาพที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาไว้ในมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน โดยสถานศึกษาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สถานศึกษามีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอก มีการทบทวนปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย สถานศึกษากำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัดวิสัยทัศน์พันธกิจเอกลักษณ์อัตลักษณ์บริบทของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ดำเนินกิจกรรม PLC ประชุมครูผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องบนพื้นฐานความร่วมมือทุกฝ่าย ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพสื่อสารสร้างความตระหนัก และความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษาให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและสามารถขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง เข้าร่วมรับการประชุมอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในและภายนอกสถานศึกษาทุกครั้งเพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงระบบสร้างรูปแบบนวัตกรรมการบริหารโดยใช้รูปแบบการบริหาร E&J Learning Model by SMS แยกเป็นการบริหารงานตามภาระงาน 4 ฝ่าย โดยมีกระบวนการทำงานตามหลัก PDCA หรือวงจร Deming Cycle ดังนี้ ขั้นที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพแบบมีส่วนร่วม Plan 1. Excellent Learning เรียนดีโดยการวางแผนวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางบริบทของสถานศึกษา และความต้องการของผู้เรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีสมรรถนะที่จำเป็นความคิดสร้างสรรค์คิดวิเคราะห์แก้ปัญหา ขั้นที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ดู ขั้นตอนที่ 1 E1 อ่านเขียนเก่ง โรงเรียนบ้านเสม็ด สถาปัตย์อนุสรณ์1ร่วมกันพัฒนาผู้เรียนโดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการอ่านและเขียนทางภาษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยการใช้คู่มือแนวทางและแบบฝึกส่งเสริมการอ่านและการเขียนภาษาไทยและแบบฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ในการจัดการเรียนการสอนส่งเสริมนักเรียนจัดกิจกรรมคลังคำศัพท์เป็นต้น ขั้นตอนที่ 2 E2 คิดเลขเป็นเพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์อย่างแม่นยำได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยการใช้คู่มือแบบฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ในการจัดการเรียนการสอนสอนเสริมนักเรียนจัดกิจกรรมสูตรคูณพาเพลินเป็นต้น ขั้นตอนที่ 3 E3 เห็นเป้าหมายพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนเห็นเป้าหมายรู้จักตนเองและสามารถพัฒนาตนเองให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ขั้นตอนที่ 4J1 ใส่ใจโภชนาการ ดูแลใส่ใจโภชนาการของผู้เรียนในแต่ละช่วงวัยให้ได้รับประทานอาหารที่มีคุณประโยชน์และครบทั้ง 5 หมู่ในโครงการอาหารกลางวันและดื่มนมอาหารเสริมในช่วงเช้า ขั้นตอนที่ 5J2 เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ร่วมกันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียนทั้งในด้านร่างกายและสังคมส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะทางกีฬาและทักษะในการเอาตัวรอดในชีวิตประจำวันเพื่อให้ผู้เรียนสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ขั้นตอนที่ 6J3 สร้างสรรค์ตัวตน ร่วมกันพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนเห็นเป้าหมายและสามารถพัฒนาตนเองให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ขั้นที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐานและนำสู่การบรรลุเป้าหมายตามมาตรฐานและเกิดคุณค่าแก่วงวิชาการ เช็ค 1. ความปลอดภัย Safety เน้นการกำกับดูแลการขับเคลื่อนคุณภาพตามระบบ ป้องกันการอ่านไม่ออกเขียนไม่เก่งปลอดภัยในทุกๆด้านในโรงเรียน โดยมีการพัฒนาประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาอย่างเป็นระบบ 2. จิตใจ Mind มีการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจทั้งบุคลากรและผู้เรียน โดยมีผลการตรวจสอบผลการขับเคลื่อนคุณภาพตามระบบ E&J Learning Model by SMS นำผลที่ได้มาศึกษาแนวคิดวิธีการเพื่อปรับปรุงและพัฒนางานให้เป็นรูปธรรม 3. บริการ service มีการใช้ระบบช่วยเหลือนักเรียนที่มีคุณภาพ โดยกระบวนการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนชัดเจนพร้อมทั้งมีวิธีการและเครื่องมือที่มีมาตรฐานมีคุณภาพ และมีหลักฐานการทำงานที่ตรวจสอบได้ โดยมีครูประจำชั้นครูที่ปรึกษาผู้บริหารออกเยี่ยมบ้านนักเรียนมอบทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนการจัดการเรียนการสอนการแนะแนวเป็นต้น ขั้นที่ 4 เกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน Act นักเรียนและบุคลากรมีความสุข Joyful Learning สร้างให้ผู้เรียน มีทักษะความเป็นเลิศฉลาดสมวัยเข้าใจตนเอง โดยผ่านการจัดกิจกรรมในการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลายส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน ผลการประเมินของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนรอบ 4 ระดับปฐมวัย ได้ผลการประเมินระดับดีเยี่ยมทั้ง 3 มาตรฐาน รอบ 4 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ผลการประเมินระดับดี จากการดำเนินการพัฒนาผู้เรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนส่งผลให้การทดสอบ NT ของนักเรียนโรงเรียนบ้านเสม็ดสถาปัตย์อนุสรณ์1ประจำปีการศึกษา 2565 มีผลการทดสอบด้านภาษาไทย ร้อยละ 32.15 มีผลการทดสอบด้านคำนวณร้อยละ 18.50 ต่ำกว่าระดับประเทศ ส่งผลให้การทดสอบโอเน็ตของนักเรียนโรงเรียนบ้านเสม็ด สถาปัตย์อนุสรณ์1ประจำปีการศึกษา 2566 มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นในทุกรายวิชาจากปีการศึกษา 2565 วิชาภาษาไทยผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาและการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการกระบวนการพัฒนาคุณภาพ ระบบประกันคุณภาพภายในมีประสิทธิผลก่อให้เกิดการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรมในระยะ 3 ปีที่สะท้อนการพัฒนาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง E&J Learning Model by SMS ขับเคลื่อนด้วย PDC เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษามีหลักสูตรที่หลากหลายสอดคล้องกับบริบทโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน RTNT และ ONET มีการสะท้อนผลการดำเนินงานเพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพการศึกษาครู100% จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพมีนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เป็นแบบอย่างและมีการขับเคลื่อนคุณภาพทางด้านบริหารจัดการโดยใช้กระบวนการ E&J Learning Model by SMS ในการประกันคุณภาพภายในเพื่อกำกับติดตามตรวจสอบผลการดำเนินงานให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินงานตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำและเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมขับเคลื่อนคุณภาพสถานศึกษา โดยจัดโครงสร้างกำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบจัดทำคู่มือและแนวปฏิบัติตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษามีระบบสารสนเทศที่ถูกต้อง ครบถ้วนครอบคลุมเป็นปัจจุบันและเพียงพอต่อการตัดสินใจส่งเสริมให้ครูพัฒนาบทเรียนร่วมกันผ่านกระบวนการ PLC และสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ E&J Learning Model by SMS ให้เหมาะสมกับผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมายส่งเสริมการประกันคุณภาพทั้งระดับห้องเรียนและระดับสถานศึกษา เพื่อสะท้อนการเกิดวัฒนธรรมคุณภาพมีการทำงานอย่างเป็นระบบการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการบูรณาการตลอดจนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพ เรียนดี มีความสุข